เฮ ฮา เฮ ฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนาเขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ๊นั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง
ปัญหาของชาวนาปัจจุบันนี้การทำนาปีนี้ในรอบที่หนึ่งนี้จะเริ่มนาปีวันที่หนึ่งตุลาจบวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี่เป็นปัญหาเพราะเนื่องจากชาวนาที่นาปีนี้ก็คือภาคเหนือนะครับเขาทำนาปีกันแต่ในจังหวัดอยุธยาเราเนี่ยช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยเป็นที่พักน้ำไม่สามารถจะทำข้าวตามนโยบายได้น้ำลดถึงจะได้ทำนานี่คือปัญหา
ทำมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่าจนป่านนี้ก็อายุห้าสิบกว่าแล้วค่ะ สู้แดดสู้ฝนสู้กันมาตลอดเพื่อเลี้ยงครอบครัวนะคะ พอมาถึงรัฐบาลรุ่นนี้ดีมากๆเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างรัฐบาลช่วยเหลือหมด รุ่นก่อนๆนะคะ ข้าวขาย ห้าพัน สี่พัน ค่ะ ไปทำอะไรได้คะ มีแต่หนี้ มีแต่หนี้ ดอกร้อยละยี่สิบจนจะท่วมตาย พอมาเจอรัฐบาลรุ่นนี้นะคะ ชาวนาลืมตาอ้าปากได้ทุกคนเลยค่ะ
เราเนี่ยเป็นชาวนาใช่ไหมเช้าเย็นเราก็ต้องออกคอยดูเรื่องน้ำคอยดูเรื่องแมลงถ้าแมลงเกาะกินเราก็ต้องซื้อยาสมัยนี้ถ้ายาถูกๆเอาแมลงไม่อยู่การทำนาแต่ละปีแต่ละรุ่นเราจะไม่เหมือนกันบางครั้งเราเจอโรคบางครั้งเราเจอเม็ดลีบตรงนี้เราจะมีปัญหา ถ้าจะให้ชาวนาตอบอย่างเปิดอกโครงการรับจำนำนี้ดีมากดีสำหรับชาวนาทุกๆครัวเรือนเพราะสมัยก่อนชาวนาไม่มีโอกาสที่จะมีกินรัฐบาลก่อนมาบริหารจนหมดเลยใช้หนี้ไม่ได้พอมารัฐบาลนี้ช่วยเหลือได้ทุกอย่างหนึ่งเราอยากได้รถเราก็ได้เราอยากได้บ้านเราก็มีเงินเพราะรัฐบาลชุดนี้ช่วยเหลือชาวนามากที่สุด
โครงการรับจำนำข้าวเนี่ยแต่รัฐบาลนโยบายเนี่ยยกระดับคุณภาพชีวิตเนี่ยเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวนามากนะครับสามารถที่ทำแล้วคุ้มต้นทุนและมีกำไรสามารถที่ไปใช้จ่ายทางหนี้สินได้ทางธกสได้มากพอสมควรเลยสองปีที่ผ่านมานี่นะครับแต่ถ้ายืดไปสักสี่ปีหรือห้าปีเนี่ยชาวนาจะหมดหนี้สินเลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อชาวนาครับรายการที่ส่งเสริมคุณค่าชาวนาไทยครับผู้ที่มีอาชีพหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินครับมาดูวิถีชีวิตของชาวนาปัจจุบันว่าเขามีชีวิตอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
เฮฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็แลเล็มยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าละเมื่อเวลาฝนพรำ
พี่ขวัญชัยโอ้โหทุ่งนานะบ้านสามตุ่มแล้วนี่อากาศดีมากเลย
อากาศดีครับอากาศดี
นะเย็นสบาย
เย็นสบายครับช่วงนี้
นะครับ มองไปไหนเนี่ยเห็นแต่ทุ่งนาเขียวขจีเต็มไปหมดเลยนี่เรียกว่ายึดอาชีพทำนากันมานานแล้วเหรอครับคนแถวนี้
ทุ่งนาทั้ง ก็เราโตมาด้วยการทำนานะครับตรงสมัยปู่ย่าตายายมารุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับจะรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วก็มารุ่นลูก
ครับ อืม ครับ
นะครับรุ่นลูกก็ทำนานะครับ แล้วเราก็ได้ทำมาหากินในการทำนากันมาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินมาโดยตลอด
ฮะ